เรื่องนี้นะคะทางสส ณัชนนท์นะคะสสพรรคภูมิใจไทยค่ะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะคุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสสจังหวัดสงขลาพรรคภูมิใจไทยค่ะกล่าวถึงนะคะสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาว่ามีสามอำเภอที่ได้รับผลกระทบนะคะประกอบไปด้วยอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอเทพาและอำเภอนาทวีโดยล่าสุดค่ะสถานการณ์นะคะเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติทั้งสามอำเภอแล้วเนื่องจากว่าน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะเป็นน้ำหลากโดยพื้นที่ส่วนใหญ่มักจะประสบกับปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้งซึ่งหากมีฝนตกหนักขึ้นโดยทางตอนใต้ของอำเภอนาทวีจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างซึ่งก็เป็นต้นน้ำซึ่งไหลผ่านในสามอำเภอและไหลออกอ่าวไทยเมื่อเกิดน้ำหลากจะมีมวลน้ำไหลออกมาจำนวนมากเช่นเดียวกับที่บ้านแลแบงมุยงนะคะและตลาดล่างอำเภอสะบ้าย้อยที่มักจะเป็นจุดรวมน้ำเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ต่ำทำให้น้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้นะคะส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวได้รับผลกระทบอย่างหนัก นายณัชนนท์กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าเหตุน้ำท่วมครั้งนี้บ้านเรือนของประชาชนยังไม่เสียหายมากนักแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เสียหายก็จะเป็นพื้นที่ทำปศุสัตว์โดยเฉพาะวัวแพะและบ่อปลาที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยตนเองก็ได้รับมอบหมายให้ทีมงานเข้าแจกจ่ายถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับหน่วยงานราชการที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพภาคที่สี่ที่ระดมสรรพกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งสามอำเภอค่ะทางนี้นะคะตนก็ต้องการที่จะเสนอให้เร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมทั้งน้ำแล้งและก็น้ำท่วมในลุ่มน้ำเทพานาทวีซึ่งเป็นแม่น้ำผาเมืองโดยให้มีประตูกั้นน้ำดังกล่าวขึ้นค่ะเพื่อที่จะชะลอการไหลของน้ำและสามารถที่จะเก็บน้ำไว้ในช่วงของฤดูแล้งเพื่อเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวตามที่ได้เคยอภิปรายไว้ในสภาค่ะไปฟังเสียงคุณณัชนนท์กันค่ะ
ตอนนี้ก็น้ำน้ำน้ำแล้งแล้วครับ ตอนนี้เพราะว่ามันเป็น ปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่น้ำหลากนะครับสี่อำเภอเนี้ย
อือฮึ ครับ
เอ่อจะนะเทพานาทวีสบายย้อยมันจะเป็นน้ำหลาก
อือฮึ
แล้วก็พื้นที่ <coughs> จุดเดิมก็จะเป็นจุดที่ จะเป็นน้ำท่วมประจำนะครับถ้าเกิดมีฝนตกหนัก เพราะว่าทางตอนใต้ของ ของอำเภอนาทวีเนี่ย มันจะเป็น อุทยานแห่งชาติ เอ่อเขาน้ำค้างซึ่งเป็นต้นน้ำมันจะไหลผ่านอำเภอนาทวีแล้วก็ ไปอำเภอจะนะและไปออกอ่าวไทย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาน้ำหลากเนี่ย เวลาน้ำหลากมันจะหลากที่อำเภอนาทวีบางจุดนะครับก็ถือว่า ไม่หนักมาก แต่อำเภอสะบ้าย้อยเนี่ยมันก็มีอุทยานแห่งชาติสันกลาคีรี เอ่อมันจะไหลมาจากอำเภอเทพาแล้วก็ขึ้นสู่อ่าวไทย แสดงว่าในสี่อำเภอเนี่ยมันจะมีต้นน้ำอยู่ด้านทิศใต้แล้วมันจะไหลขึ้น เอ่อมาทางทิศเหนือเพื่อไปลงอ่าวไทยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดในช่วงที่มีฝนตกหนัก นะครับในช่วง ฝนตกหนักๆจะทำให้น้ำหลาก